สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮ็ดไส้อ่อนย่างเด้อพี่น้อง ซื้อไส้อ่อนมาประมาณกิโลหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิมาเฮ็ดไส้อ่อนย่างแล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาเกลือใส่ลงไปแล้วก็แป้งมันใส่ลงไปนำเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันสิได้ไปล้างไขมันไปดับกลิ่นคาวเนาะค่ะ ใส่แล้วก็คนๆ โคเล่ยำๆ ให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง ให้มันทำความสะอาด หลังจากนั้นเราก็จั่งล้างน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ล้างน้ำหลายเทื่อจนว่าน้ำเพิ่นจั่งใดล่ะ ใสสะอาดพู้นล่ะพี่น้อง แน่ใจว่ามันสะอาดเนาะค่ะ พู้นจนน้ำใสเนาะค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเอามาต้มพี่น้อง ต้มก็ใส่ข่าตะไคร้ มีใบมะกรูดนำแฮ่งดีเนาะจ้ะพี่น้อง พอน้ำมันเดือดเราก็อย่าลืมใส่เกลือลงไปเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำเดือดก็ใส่ไส้อ่อนลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ลืมไปว่าเพิ่นบอกว่าให้ผูกหัวผูกท้ายของไส้อ่อนเนาะค่ะ เพราะว่าไขมันความแซ่บความนัวมันสิออกไปจากไส้หมูน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพวงแรกพัดลืมใส่เนาะ ลืมผูกพี่น้องจ๋า อันเนี้ยหลังจากผูกแล้วก็ใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า พู้น ยายนางก็ต้มอยู่ประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะ ต้มอยู่โดนเติบอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ พวงบักใหญ่บ่ได้ผูกพี่น้องเอ้ย น้ำแซ่บๆ มันน่ะ มันก็ออกมาน้ำขุ่นเอเล่พี่น้อง พอได้ 30 นาทีกะว่ามันสุกแล้วเนาะค่ะ กะเอาตักออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะ ในช่วงนี้ยายนางก็ตำพวกพริกไทย รากผักชีเนาะจ้ะ แล้วก็กระเทียม ใส่ซอส ใส่อิหยังลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าลืมถ่ายขั้นตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เอาคลุกเอาเข้า ตำแล้วก็เอาคลุกเอาเข้า ถ่ายมันหอมน่ะนะพี่น้อง บัดยามเฮาไปย่างนะคะพี่น้องจ๋า พู้น หลังจากนั้นยายนางก็เอามาย่างเนาะค่ะ เนี่ย ย่างไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิไหม้เนาะจ้ะ นี่ยายนางน่ะบ่มีขี้เถ้ากบถ่านเนาะค่ะ มันก็เลยไฟแฮงพี่น้องจ๋า พู้น แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอก เพราะว่าเพิ่นเป็นหยังล่ะ มันมันคักล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ จวดๆ เนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ <laughs> เกือบแม่นไหม้เนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่มีขี้เถ้ากบ แล้วก็ยายนางก็เลยตักเอาถ่านออกเนาะค่ะ เนี่ยพี่น้อง หั่นแล้วเรียบร้อย พร้อมสิกินเนาะพี่น้อง ผักกับแกล้มก็มีบักแตงเนาะ ก็แตงกวา แล้วก็ถั่ว แล้วก็มีหอมซี่ค่ะพี่น้อง ก็มีน้ำซุปมานำ เสียดายพี่น้องปรุง โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ มากินไส้อ่อนย่างนำกันแซ่บๆ จ้า สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ว มื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือไส้ย่างจิ้มแจ่วว่าซ่านพี่น้องจ๋าแซ่บๆมาย่างเองเนาะพี่น้องน้ำจิ้มก็เฮ็ดเองเนาะจ้ะอันนี้เป็นน้ำซุปเพิ่นเด้อน้ำต้มไส้หมูน่ะไส้อ่อนนั่นแหละพี่น้องต้มก่อนเฮาจังเอามาย่างนะพี่น้องแซ่บๆพี่น้องปรุงเองเนาะจ้ะ มาเด้อพี่น้องว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้า อยากกินกับข้าวพี่น้อง แตงกวา น้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บแซ่บพี่น้อง บักถั่ว เสียดายน้ำต้มไส้อ่อนพี่น้อง โอ้ตัวอยู่คนคนก็เริ่มมาปรุงเนาะจ้ะ ใส่บักนาวใส่พริก ใส่หอมเปรย์พี่น้อง แซ่บขนาด สลัดแก้ว วิธี ทำยายนางก็ลงเพราะขาวๆเนาะพี่น้อง หอมซี่จ้ะ น้ำซุปแซ่บขนาดพี่น้อง ดีกว่าไปเทถิ่มเนาะจ้ะ ตั้งว่าเคิ่งหม้อ พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ กินบ่เบิดเพราะมันได้หลายมีหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ